ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับวันนี้มาอัปเดตกันอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้เพื่อนๆครับก็มาแสดงความยินดีกับรถ2คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไททันนะครับเป็น GLX ตัว cab ตัวท็อปของ เจ้าตัวเตี้ยนะอันนี้คือออกห้างก็ 600,000 กว่าบาท 670,000 นะเพื่อนนะ แต่วันนี้นะครับ ออกรถกับหนุ่มน้ำมนต์ครับ 439,000 บาทครับเพื่อนครับ เหลืออีกแค่2คันใครกำลังคิดอยู่ว่าจะเอารถกระบะ cab smart cab หรือ cab เปิดได้เนี่ย ตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ปี 22 แท้ๆเลยนี่นะครับมิซูไทยแลนด์เขาเช่าเราไป ออกบูธที่ตลาดไทยนะครับปีเดียว แล้วได้มาสภาพแบบนี้ครับเพื่อนๆครับใครที่ยังคิดเยอะอยู่ก็ คิดน้อยครับจะได้รถใหม่ๆอย่างนี้ไปใช้นะ สวยมากนะครับก็อย่างที่ ผมเคยบอกในหลายคลิปนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตัวท็อปของเจ้าตัว GLX หรือว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะเพื่อนนะ คันนี้ไมล์ 7,059 กิโลยินดีกับพี่วีระด้วยนะ ก็ไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยผมเตรียมรถให้เรียบร้อยแล้วครับสภาพแบบนี้เลยเพื่อนครับ งามกว่านี้ก็รถใหม่แล้วล่ะครับ นี่คือรถที่มา จากการนะครับเช่านะครับของมิซูก็ได้คอกไทเทเนียมแท้แบบนี้ลงเล่มด้วยนะครับก็ไปทำมาหากิน ต่อได้เลยอ่ะอีกหนึ่งคันพร้อมกับบ้านเช่นกัน คันนี้ก็แสดงความยินดีนะครับกับ พี่ชายหนึ่งคนแล้วกันนะก็ตั้งใจซื้อรถให้กับ ลูกชายนะครับก็จบปริญญาตรีก็ได้รับรถไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ได้ออกรถคันนี้นะครับ เพื่อให้ ลูกชายสุดหล่อลูกชายคนเดียวนะครับเป็นตัวท็อปเลยก็คือเป็น Prerunner ตัวสูง ตัวท็อปนะครับนั่นคือรุ่น G นั่นเองครับออกห้างก็ล้านหน่อยๆนะเพื่อนนะก็ได้พร้อมกับกุญแจ2ลูกไปเลยนะครับ ไมล์คันนี้ดูฮะเพื่อน 77,569 กิโลเท่านั้นเพื่อนพร้อมกับกล้องบันทึกหลังอันนี้คือแถมฟรีไปเลยมากับรถนะ ยินดีด้วยนะครับผมก็ราคา599นะคันนี้ พี่ชายสุดหล่อกับ แฟนนะครับก็ได้ออกรถคันนี้ให้กับลูกชายสุดหล่อเช่นกันนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้เพื่อนครับผมบิ้วให้อย่างนี้นะฮะ นี่คือ ส่วนหนึ่งนะครับของความไว้ใจของเพื่อนๆนะครับที่ดูในคลิปผมนี่แหละไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube หรือว่าช่องทางอื่นที่ผมแชร์ไปก็ ทุกคนนะครับเข้าถึงได้นะครับโทรหาผมได้เลย 0830105050 จะได้รถสวยๆหล่อๆแบบนี้ฮะกลับบ้านกัน ก็ยังมีอีกหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนู้นนะฮะ Altis 1.8 ก็รอสัญญาอยู่ คันนี้รอพี่สันติจ่ายตังค์เนาะ <laughs> ซื้อสดครับก็อีกไม่นานก็คงได้กลับบ้าน และก็ส่วนรถตู้คอมพิวเตอร์ 2 คันนี้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะ ก็จะกลับสุราษฎร์ในวันนี้รอไฟแนนซ์นะวันนี้น่าจะออกแล้วนะเพื่อนนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้นำรถ เอารถนะครับ ออกรถซื้อสดซื้อผ่อนว่าไป ซื้อสวยแบบนี้กลับบ้านไปใช้งาน ก็อย่าลืมครับ 0830105050 รอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ